สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 เราไปกันที่ศึกฟุตบอลเยอรมัน ซูเปอร์คัพนะครับ คู่ระหว่างไลป์ซิกกับบาเยิร์นมิวนิกเตะเวลาตีหนึ่งของเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านทีมแชมป์บอลถ้วยไลป์ซิกผลงานโดยรวมในช่วงพรีซีซั่นที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องมาเพียง 2 นัดเท่านั้นเป็นการชนะและแพ้มาอย่าง ละเกมด้วยกันขณะที่ทีมแชมป์ลีก บาเยิร์นมิวนิกผลงานโดยรวมในเกมพรีซีซั่นที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูไม่ค่อยดีเหมือนกันเพราะเกมอุ่นเครื่องลงเล่นไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นและเป็นการ ชนะและแพ้มาอย่างละเกมด้วยกันเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกฟอร์มในช่วงพรีซีซั่นนั้นอาจจะยังดูไม่ค่อยดีอยู่เช่นเดียวกันแต่ถ้าว่าด้วยเรื่อง ศักยภาพและทีมขุมกำลังผู้เล่น ภาพรวมนั้นมองว่าแชมป์ลีกอย่างบาเยิร์นมิวนิกเองพวกเขาก็ยังดูแข็งแกร่งกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่าพอสมควรเกมนี้เชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะ บุกมาเก็บชัยชนะในเวลานี้ได้ทีเด็ดบาเยิร์นมิวนิกก็จบ กันไปแล้วนะครับกับทีเด็ดคืนนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เสี่ยด้วยนะครับขอบคุณครับ